ใครมานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้นะอาร์ตนอนยังไม่ตื่นเลยนะอาร์ตไปเตะบอลมาตี 2เมื่อคืนนี่ มันเขี้ยวจัง กัดบ่ค่ะกัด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 บ่กัดเงาแขนบ่นี่กัดเงาแขนบ่เอากัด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 โอ้นั่งด้วยกันอ๋อเอา ใครตด <laughs> อ่ะนั่งด้วยกันอ่ะกัดเงาแขนกัดเงาแขนอ๋อโอ้จัดจัดจัด อันจัดบ่ค่ะจัดบ่กัดบ่กัดบ่นี่กัดบ่นี่กัดบ่คะกัดแก้มบ่คะกัดแก้มบ่คะ คุณสุมาลีมาแล้วจ้ะคุณละไมขอบคุณค่ะ คุณลักกี้ขอบคุณดาว50ดวงนะคะมาแล้วดาวมาแล้วส่งดาวให้คุณยายหน่อยค่ะ เมื่อวานเนี่ยคุณยายปวดท้องนึกว่าเป็นกระเพาะไม่ใช่นะคะ แม่แอนมาแล้วจะเอาเท้าพ่อลูกรองเท้าพ่อรองเท้าป้าป๋า รองเท้าป้าป๋านะคะ ป้าป๋า รองเท้าป้าป๋าโอ้ขอบคุณค่ะรองเท้ามาให้ยาย รองเท้าป้าป๋าอันนี้ของใครนี่ของยาย อันนี้ของยายลูกอันนี้ของยาย โอ้ย ยายยายขอบคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณค่ะนี่ของยาย อันนี้ของใครน่ะ อันนี้ของน้าอาร์ตอันนี้ของอาร์ตนี่ของอาร์ตนี่อาร์ตรองเท้าอาร์ต ใส่รองเท้าอาร์ตนะคะรองเท้าอาร์ตเอาไว้เอาไว้เอา ขอบคุณค่ะ ชัยภาขอบคุณเข้ากล้องค่ะ ดูเขามาฟ้องอะไร อะไรอะไร อ๋อใครกัดลูกใครกัดอ๋อน้องจะกัดอ๋อน้องจะกัดก็เลยวิ่งมาโอเคโอเค โอ้ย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 มาเร็ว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 โอ้นี่ไงคนเก่งมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเด็กก็คือเด็กนะคะเด็ก เด็กก็คือเด็กเราพาเล่นเขาก็เล่น เราพาให้เขาทำอะไรเขาก็ทำ เราก็ต้องสอนเขานะคะสอนสอน สวัสดีค่ะ โอ้โอ้เจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลยโอ้โอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้ใครทำใหญ่ใครทำใหญ่โอ้ใครมาทำใหญ่โอ้ยโอ้ยใครมาตีใหญ่ โอ้ยตีใหญ่ทำไมโอ้โอ้โอ้อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจค่ะโอเคค่ะโอเคโอเค <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอะไรมาให้ยายอ๋อขนม ขนม เอา กินกิน ยังไม่ใส่ยายไหมล่ะ เอากิน กินเลยค่ะกินเลย กินเลยโอเคนั่นโอ้ เมื่อวานนี้ตาโอโต้ให้แล้วนี่ ตาฝรั่งเอาให้ คุณตาสเตฟานเอาให้เมื่อวานนี่หนูไปเล่นกับคุณตา ข้างบ้านมา เอาขนมอันนี้ให้หนูนะคะขอบคุณนะคะ โอเคโอเคกินเลยค่ะกินเลยยายไม่กินยายไม่ชอบช็อกโกแลตหนูกินเลยฮะโอ้ยป้อนข่อยจนได้พี่น้องเอ้ยฮะ ลมปากเฮ้ย <laughs> ว่าเหรอ อ๋อปล่อยได้ ก็ของกินก็ใส่เอาอยู่มาใส่เขา เอากิน ช้ากันไว้ก็ไปช้าเลยน้องเพชรก็เพชรอย่า อย่าลูกอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนาะ ใช่ไหม เอากับยายบีไปหนูหมดแล้วไปเอากับยายบีลูกไป เอาอีกแล้ว
พี่พลอยยังไม่หมดเลยค่ะ
โอ้ย เจ้ามาเซ็ตประตูรถ
โอ้ยจะมาดึงเสียคนลูกไหมล่ะ
เอาช็อกโกแลตมาเซ็ตประตูบ้านหมดเลย มาอีกแล้วมาป้อนหอยอีกแล้ว โอเคค่ะ โอ้ยยายหังบ่มักช็อกโกแลต อย่า น้องเพชรน้องพลอย อย่า เหยียบยุ่นนี่เหยียบแล้วนะเห็นมั้ยนั่น อยู่พื้นนั่น ตึงตึงตะรึงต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 ะรึงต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 ะรึงตึงตึง แต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดน้องเพชรแต่งตัวมาดแมน คุณปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนโอ้ไหวไหมไหวไหมลูกไหวไหมโอ้ไหวไหมโอ้ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ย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 วยายตรงนี้ทิ้งก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บเอาจับให้ได้เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลยค่ะอึ๊บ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 โอเค แต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดฟะโลแมนบ่ หูดสิบบ่หูดหยังก่อมีบี สิบบ่หูดหยังก่อ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
เออ
สิบบ่หูดบ่หยัง
โอ้ปัด แพ้เนาะอ่ะ บายบาย ไอ้ตอนเว้านำผู้สาวกลางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้โหโอละนา